นี่ค่ะ ได้แล้วหนึ่งถุงพริกแดง สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเด็ดพริกนะคะ เด็ดพริกไว้กินหน้าหนาวนะคะ อันนี้เป็นพริกแบบพันธุ์จินดานะคะ พริกจินดา แดงนะคะ เม็ดจะใหญ่ๆหน่อยตำส้มตำก็แซ่บดีนะคะ ตำส้มตำเขาก็ไม่เผ็ดมากอ่ะ คือเขาไม่ได้เผ็ดแสบร้อนเหมือนพริกขี้หนูแล้วก็พริกกะเหรี่ยงอ่ะเนาะ ก็เผ็ดประมาณ เผ็ดนะคะ เผ็ดแต่ว่าไม่เผ็ดร้อนประมาณนั้นนะคะ อันนี้คือความคิดของการนะ ก็จะเก็บไว้กินหน้าหนาวนะคะ นี่ค่ะ พริกจินดาแดงสวยๆนะคะ เม็ดเขาจะใหญ่กว่าพริกขี้หนูนะ เหมือนน้ำหนักจะโอเคอยู่เม็ดใหญ่เนาะ เม็ดสวยดีอ่ะ เดี๋ยวปีหน้าการก็จะปลูกพริกจินดานี่แหละอีก เดี๋ยวเลือกเอาเม็ดใหญ่ๆเนี่ยไปทำพันธุ์ดีกว่า ทำแนวเนาะ ก็จะเด็ดขั้วออกแล้วก็ไปใส่ถุง ซิปล็อกนะคะ แล้วก็เก็บไว้กินหน้าหนาวนะคะ การก็ตากแห้งไปบ้างแล้วนะคะ ตากแห้งไปบ้าง เพราะว่า อยากกินแบบพริกแห้งด้วยอ่ะ ปีที่แล้วเก็บไว้ไม่พอนะ นี่ใหญ่แยกไว้ เก็บไว้ไม่พอนะ ปีนี้พอจนล้นเลยอ่ะ <laughs> พอจนล้นเลยนะคะ ปีที่แล้วก็มีเพื่อนๆมาถามหาซื้อพริกแช่แข็งด้วย แต่ว่าการเก็บไว้นิดเดียวนะคะ ปีนี้ก็พริกแช่แข็งก็เริ่มเก็บไปแล้วประมาณ 3-4 ห่อนะคะ เป็นแบบที่เหลือจากลูกค้าอะไรเงี้ย นั่นนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ พายุมาแล้วนะคะ แต่ว่าก็แฉลบออกไปทางนู้นแล้วล่ะ แต่ก็อาจจะมีลมๆอะไรเงี้ย หรือจะตากดีเพื่อนๆตากอีก เพราะว่าตอนนี้ก็ แต่กลัวไม่แห้ง <laughs> เพราะว่า อุณหภูมิเริ่มต่ำกว่า 30 องศาเนาะ แต่วันนี้ก็โอเคนะ วันนี้ก็ร้อนอยู่นะ ยังเปิดพัดลมอยู่ แต่เมื่อวานเย็นนะ เมื่อวานประมาณ 27-28 สูงสุดอะนะ แต่ว่าต่ำสุดก็ประมาณ 20 กว่า ประมาณนั้นก็หนาวแล้วนะคะ รู้สึกนะ เพราะมันช่วงหนาวแรกๆมันจะหนาว ลมเย็นอะ ลมวอยๆอะนะคะ เหมือนลมหนาวบ้านเราอะ นี่ก็เด็ดพริกออกวันนี้ก็จะมา อัปเดตนะว่าการเนี่ยจะย้ายบ้านแล้วนะคะ แจ้งย้ายแล้วอันนี้ย้ายของจริงนะคะ จะย้ายมาจนแบบว่า ลุงเขาก็คิดนานอยู่เหมือนกันว่ามันคุ้มไหมอยู่บ้านนี้อะไรเงี้ย เพราะว่าเมื่อก่อนก็ ยังไงอะ เมื่อก่อนที่เช่าก็อยู่ด้วยนะ เพราะว่ามัน ไปทำงานมันใกล้ๆไง สำหรับลุงนะ10 นาที แต่ถ้าย้ายไปอยู่บ้านนั้นก็ครึ่งชั่วโมงอะ เป็นต้นไปนะ ก็เลยอยู่นี่นะคะ แล้วก็การก็ รับนวดด้วยเนาะ แล้วก็ลุงเขาก็รับสอนพิเศษด้วยเนาะชั้นบนอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้คือตั้งแต่โควิดมาก็คือ แล้วก็ฟิล์มกลับไปเนาะฟิล์มมันใกล้โรงเรียนลูก ใกล้โรงเรียนด้วยไง ที่จะไปแบบว่าขึ้นรถบัสอะไรสะดวกเนาะเพราะว่าโรงเรียนไม่ได้อยู่ใกล้ๆนี่นะต้องไปประมาณ40 นาทีอ่ะนะรถบัสอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีนี้ก็ตอนนี้ก็ ไม่มีเหตุจำเป็นแล้ว การก็ไม่ได้นวดแล้วเพราะว่าตั้งแต่โควิดมาก็ ไม่ได้นวดนะคะนวดอยู่ลุงคนหนึ่ง ที่แกแบบว่าเราปิดแต่ว่าแกก็ชอบมานวดนะแกก็ คือหาเรื่องว่างั้นเถอะ <laughs> ไม่ใช่หาเรื่องประมาณว่า ทำไมเธอปิดอะไรอย่างเงี้ย เออ <coughs> ไม่ทำงานเหรอแกก็ว่าเงี้ย เดี๋ยวจะฟ้องสามีนะ <laughs> ว่าเธอไม่ทำงานที่ไหนได้ <laughs> ตลกดีอ่ะแกแบบว่าแกมานวดแล้วแต่จังหวะแกอ่ะบางทีแกค่อยคุยไม่ค่อยรู้เรื่องไง คนเนี้ยนะแต่ก็เป็นลูกค้าประจำนั่นแหละ แต่ค่อนข้างเอาแต่ใจอะไรเงี้ยประมาณว่า มาสก็ไม่ปิดนะไม่เคยปิดเลย ไม่เคยใส่มาสเลยนะไม่เคยเห็นแกใส่เลย แล้วแกก็ชอบไปปาจิงโกะเนาะ อายุจะ70แล้วล่ะ การก็เลยกลัวไงกลัวจะติดแต่พอแกมาพูดบ่อยๆก็ <laughs> เนาะรำคาญว่าง่ายๆก็นวดก็นวดอะไรอย่างเงี้ย นวดให้แกเนาะแกนั่งสารด้วยอะแบบปวดขาอะไรเงี้ย ก็นวดให้คนเดียวนอกจากนั้นการก็ไม่ได้นวดเนาะก็ไม่มีใครมา ตามประกาศทางการอะนะ แล้ว นั่นแหละนักเรียนของลุงก็ไม่มีใครมาแล้ว เพราะว่า ส่วนมากก็เรียนออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยคือมันเปลี่ยนไปหมดเลยอะเนาะ เหมือน โลกของเรามันเปลี่ยนแบบเปลี่ยนแปลงไปเลยเนาะไปอีกแบบหนึ่งอะเป็น เหมือนเป็น new normal ไปเนาะ เรียนออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย ไม่น่าเชื่อเนาะ <laughs> บ้านก็ไม่ได้กลับจะกลับบ้านก็ยากเย็นนะเพื่อนต้องกักตัวต้องอะไรอีกเดี๋ยวนะ ต่อไปนี้ก็ ใครจะกลับก็ยากหน่อยนะคะต้องกักตัวอะไรอีกไปกลับ แต่ไม่รู้จะเป็นไปถึงเมื่อไหร่อะนะ ก็น่าค่ะจะย้าย เดือนพฤศจิกานะคะ เดือนหน้าก็คงจะวุ่นวายกับการย้ายบ้านนะคะโอ้โห นั่นแหละค่ะ ไปอยู่นู่นก็อยู่กัน สี่คนนะคะแต่คนละบ้านนะคะแต่ว่าก็ แต่ก็บ้านเดียวกันนั่นแหละลูกของลุงเขาก็อยู่ด้วยนะแต่ว่าส่วนมากเขาก็ไปนอนบ้านแม่อะไรเงี้ยแต่ว่าอินเทอร์เน็ตจะอยู่บ้านเขาติดอินเทอร์เน็ตไว้ที่บ้านพ่อเขาไง แต่ก็ไปกินข้าวที่บ้านย่าเขานะคะ นี่ค่ะ ลูกลุงนะคะลูกลุงนะคะ ลูกคุณสามีนะคะลูกติดนะคะ ก็มีลูก อยู่ด้วยนะคะก็อยู่ด้วยกันนี่แหละแต่ก็ไม่ค่อยได้ไป วุ่นวายกับชีวิตเขาหรอกนะคะเพราะว่าสังคมญี่ปุ่นเนาะ เขาจะไม่ได้เหมือนบ้านเรานะถ้าเราไปวุ่นวายมากก็ ยังไงอะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ชอบกันนะแต่คนญี่ปุ่นก็ประมาณเนี้ยนะคะ เขาจะแบบว่าไม่ค่อยวุ่นวายกันอ่ะ อยู่ที่บ้านลุงนะเป็นบ้านไม่ได้เช่านะแต่เป็นบ้านลุงนั่นแหละแต่ว่าเก่ามากแล้วก็โอ้โห <laughs> คือแบบว่าข้างในนี่ผุหมดแล้วนะผุเพราะว่าไม่ได้อยู่เป็นสิบสิบปีอ่ะน่าจะ10เกือบ15 ปีอ่ะตั้งแต่ก่อนที่ลุงไปไทยอะเนาะ ตอนก่อนที่แกจะ ไปไทยอ่ะนะนั่นแหละก็10 ปีอ่ะน่าจะ10 ปีได้อ่ะ บ้านอ่ะนะ ข้างในก็จะแบบเก่านะคะก็ไม่ได้มีอะไรนะคะที่บ้าน ไม่ได้มีพวก อะไรเลยเป็นบ้านโล่งๆนะคะ การไปอยู่ก็ไปอยู่ตามนั้นแล้วก็ขนของเดิมๆเนี่ยไปบ้านที่นี่ก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะ แล้วก็ไปอยู่ เนาะแล้วก็แต่ว่าที่นู่นจะหนาวกว่าที่นี่นะคะกี่นาทีและ8 นาทียังไม่ได้เรื่องเลย <laughs> ที่นู่น เดี๋ยวเพื่อนๆบอกว่ามึงไม่เข้าเนื้อสักที ก็ ที่นู่นนะคะจะหนาวกว่าที่นี่นะเพราะว่าอยู่ติดภูเขา นะอยู่ติดภูเขา ที่มันเป็นภูเขากั้นระหว่าง จังหวัดฟุกุชิมะนะคะ กับจังหวัดนีกาตะนะคะ ก็อยู่แถวแถวภูเขาเชิงเขา ไม่ถึงกับเชิงหรอกนะคะแต่ว่าใกล้ๆแถวภูเขานั่นแหละ ก็ จะหนาวนะคะแล้วก็หน้าหนาวก็จะมีหิมะตกเยอะนะคะแต่ภูเขาหิมะจะตกเยอะเนาะ เพราะว่าหนาว ยิ่งสูงยิ่งหนาวนะคะนี่ <laughs> ตอนแรกไม่เข้าใจยิ่งสูงยิ่งหนาวอะไรนี่แหละ <laughs> ยิ่งสูงยิ่งหนาวก็คงเทียบมันจากธรรมชาติเนี่ยแหละก็ เป็นบ้านไม่ต้องเช่านะเพื่อนแต่ว่ามันจะไกล จากที่ทำงานของลุงลุงเขาก็ยังทำงานอยู่ที่เดิมนะคะก็ ต้องตื่นแต่เช้าขึ้นมาอีกครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยแต่ปกติลุงก็เป็นคนตื่นเช้าอยู่แล้วอะตื่นมา บางทีมาเล่นเน็ตมาอะไรเงี้ยของแก มาอ่านข่าวอะไรอย่างเงี้ยไง ปกติแกก็ตื่นเช้า แต่ก็คงอยากจะตื่นมาพักไม่อยากตื่นแบบเร็วรีบอะไรอย่างงี้มั้งแต่แกก็คำนวณดูแล้วแหละว่า เออ มันไม่มีความจำเป็นที่จะอยู่ที่นี่แล้วแกก็คิดนานอยู่ การก็บอกโอ้ย เห็นบอกมา <laughs> เห็นบอกมาหลายปีแล้ว เห็นบอกมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วจะเตรียมตัวย้ายอะไรอย่างเงี้ย แกก็บอกว่า ใครบอกอ้าว <laughs> ที่บอกให้เราทำความสะอาดปีนู้นนะคะเพื่อนจำได้ไหมที่ทำความสะอาดเตรียมมาอยู่อ่ะเออแต่ก็ไม่ได้ย้ายอะนะเพราะว่าฟิล์มเรียนไม่จบด้วยว่างั้น <laughs> เรียนไม่จบม.ปลายก็เลยไม่ได้ย้าย เออ เนาะ ปีนี้ก็ย้ายจริงๆแล้วที่นู่นก็จะใกล้ภูเขานั่นแหละ หนาวกว่าที่นี่ แต่ว่ามันก็ ปลูกผักมันก็สะดวกขึ้นนะเพราะว่า ไม่ต้องไปมานะก็ได้ปลูกทุกวันนะได้ดูแลนะก็เพื่อนๆก็ รอดูแล้วกันว่ามันจะดีขึ้นไหมหรือจะขี้เกียจขึ้น <laughs> การก็ปีหน้าก็จะไม่ปลูกเยอะหรอกก็จะปลูกแค่ พอกินนะ เผื่อขายให้เพื่อนๆที่เป็นลูกค้าประจำบ้างนะคะ เพราะว่าปลูกเยอะก็กินไม่ทันนะก็ไม่บางทีก็ไม่ได้ ลูกค้าก็เรื่อยๆนะคะ ปลูกประมาณเนี้ยโอเคละประมาณเนี้ยไม่ต้องเยอะไปกว่านี้นะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเยอะหรือเปล่านะอันนี้ปลูกพริก เอาการคำนวณดูนะปลูกไปเยอะแต่ว่าตายนะคะ ก็ประมาณ ไม่เกิน200ต้นนะ ประมาณนี้แหละแต่ว่าปลูกเนี่ยประมาณ600-300ต้นนะแต่เหมือนตายไปครึ่งนึงอ่ะ เกินครึ่งอ่ะตายไปครึ่งต่อครึ่งอ่ะ ก็เหลือประมาณนั่นแหละค่ะ200กว่าต้นเนาะ ไม่ถึง200ต้นอ่ะนี่กาก็จะปลูกพริกประมาณ เนี่ยแหละค่ะ แต่ก็ไม่รู้นะต้องดูเหตุการณ์ก่อนปีที่แล้วไม่ได้คาดเดาอะไรเลยยังได้ปลูกเยอะเลยปีที่แล้วกะว่าจะกลับบ้านใช่ไหมแต่ว่าติดโควิดแต่ดันมาโควิดนะคะ ก็เลยได้ปลูกพริกเนาะชีวิตไม่แน่นอนเนาะเพื่อน บอกว่าจะปลูกประมาณนี้อาจจะปลูกเยอะหรือบอกว่าจะปลูกเยอะอาจจะ เปลี่ยนชีวิตมันเปลี่ยนไปเรื่อยเนาะเราไม่รู้ล่วงหน้า จริงๆเนาะคือ plan ไว้อย่างนี้แต่ว่าอาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งก็ไม่รู้เนาะ แต่ว่า plan ไว้ก็คือจะปลูกนั่นแหละจะปลูก พริก200ต้นมะเขือ ก็ประมาณเหมือนเดิมนะเกือบ100-200ต้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะปลูกผักไทยที่เรากินน่ะ นะคะ ที่จะสามารถ ปลูกได้ใน ที่ที่การอยู่เนาะเพราะมันหนาวหนาวพอสมควรเนาะนิกาตะ จะปลูก ที่หาเม็ดได้ด้วยค่ะ เพราะว่า ยังไม่รู้ว่าจะได้กลับบ้านหรือเปล่านะ ติดโควิดเนี่ยค่ะ แต่ก็พยายามจะกลับนะ ยังไม่ได้ตังคืนจาก สายการบินเลยค่ะเพื่อน สายการบิน ไลออนแอร์ยังไม่ได้ตังคืนเลย บอกว่าจะคืนนะ 40,000 50,000 เยนนะ คือพวกการเสียค่า เครื่องบินไปเป็น เสียไปกับครั้งเนี้ยเป็นแสนเยนเลยนะคะ 30,000 กว่าบาท ก็อันนี้ยังกันยังไม่ได้คืน แต่ของลุงอะเสียไป เลยเอาคืนไม่ได้อันนั้นนะคะ ของการนี่จองไป2รอบได้คืนอันนึงก็คือของ แอร์เอเชียได้แล้วตั้งแต่แรกๆเลยเดือนหนึ่งก็ได้ แต่ว่าของ ไลออนแอร์ยังไม่ได้นะ การโทรไปเขาก็บอกว่ากำลังจัดการอยู่ของเดือนนะเนี่ย แล้วเขาก็ออกแนวแบบว่าอารมณ์เสียอะไรเงี้ย การก็เลยเอาค่ะค่ะค่ะอะไรเงี้ย คงจะเครียดอะไรเงี้ยค่ะ ออกแนวแบบ จัดการอยู่นะคะอะไรเงี้ยแนวอารมณ์เสียเงี้ย การก็เลยโอเคค่ะค่ะค่ะนะ ว่าช่วงนี้ก็รู้อยู่เนาะ ใครๆแบบก็เครียดอะเนาะ ก็คงจะก็เข้าใจอะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้คืนนะ เดี๋ยวเดือนนี้ไปเช็คดูอีกที ประมาณ 48,000 เยนนะคะ ประมาณ 15,000 บาท ก็ถ้ากลับไปเป็นแบบว่าเรียกอะไรอะ ถึงไม่คืนก็กลับไปเป็นแต้มให้เราแบบว่าได้ใช้ครั้งต่อไปก็โอเคนะ เราจะได้บินแบบว่าเวลาเมื่อไหร่ที่แบบว่าโอเคอะโควิดอะไรเงี้ย สักวันหนึ่งแหละมันต้องแบบว่าดีขึ้นอะเนาะ เพราะว่าคงไม่ไหวหรอกแต่แบบว่า เป็นอย่างนี้ตลอดอะ นี่ค่ะ ก็มาเล่าให้ฟังให้เพื่อนๆฟังเนาะว่า จะย้ายบ้านแล้วนะคะ ไปอยู่ชนบทที่แท้ทรูที่นู่นก็ไปรษณีย์กับเซเว่นก็ห่างขับรถ15นาทีนะคะ ไกลนะเซเว่น แบบบ้านนอกจริงๆนะ เพราะว่าเซเว่นไม่มีเซเว่นไกลนะ แล้วก็ไปรษณีย์ก็ใกล้ๆเซเว่นนั่นแหละ แต่ไปรษณีย์เล็กก็มีที่หมู่บ้านนะคะ แต่ว่าไปรษณีย์เล็กบางทีเขาก็หยุดแบบว่า วันหยุดอะไรเงี้ยเขาก็หยุดเนาะเขาไม่ได้เปิด standby เป็นแบบว่าอย่างไปรษณีย์ใหญ่เขาจะเปิด เฉพาะกิจสำหรับพวกที่แบบว่าด่วนๆหรืออะไรอย่างงี้เนาะ ด้วยเป็นช่องเล็กๆอ่ะไม่ได้เปิดตรงทั่วไปอะนะ แต่ว่าไปรษณีย์เล็กก็ปิดเลย กลางก็รอดูต่อไปนะว่าจะเป็นยังไงเนาะ นี่ ว่าต้องใช้รถแต่การก็ เดี๋ยว ต้องไปต่อทะเบียนมอเตอร์ไซค์ <laughs> หรือเปล่า หรือจะไปสอบใบขับขี่ ต้องเสียตังค์อีกนะท่านเพื่อน ของการนี้มีใบขับขี่ เกียร์ออโต้อะถ้าก็จะขับรถ กระบะต้องไปสอบ ไปเรียนอะไปเรียนแล้วก็ พอสอบเป็นก็เอาใบที่โรงเรียนอะไปยื่นที่ขนส่งได้เลยนะคะ ต้องเรียนอะ ถึงเราจะเป็นแล้วแต่ก็ต้องเรียนนะคะเพื่อนเพราะว่าเรามันยังไม่มีใบไง คือเขาแยกไง แต่ขับมอเตอร์ไซค์ได้ค่ะขับมอเตอร์ไซค์ที่เป็นเกียร์ออโต้ได้ นะ แต่ว่ามอเตอร์ไซค์ลูกชายลุงเขาก็ไม่ขับแล้วนะเขาขับตอนสมัยม.ปลายก็ ต้องไปต่อทะเบียน 30,000 เยน <laughs> ตอนนี้ทะเบียนขาดนะ ต้องไปต่อทะเบียนหรือเปล่านะการเข้าใจประมาณนั้นนะ 30,000 เยนนะแล้วก็ขับได้เลย ก็ดีนะไว้ขับไป ทำสวนอะไรเงี้ยตรง ข้างๆถนนนะ นี่ได้แล้วค่ะเพื่อน เสร็จแล้วเราก็เอาถุงมาใส่นะ ถุงเป็นถุงที่ใส่ใน ถุงซิปล็อกที่ใส่ใน ตู้แช่แข็งได้นะแบบนี้นะ ของการเลือกไซส์เล็กไม่ชอบไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์ใหญ่มันใส่แล้วมันเถอะทะเอาแบบเวลาเราแกะ เป็นแบบอันๆอย่างนี้ไปดีกว่ามันจะมีเขียวด้วยแบบนี้ไม่เป็นไรนะ ชอบเนาะ นี่ใส่ไป กันเลย อัปเดตนะคะไม่ค่อยได้อัปเดตเลยเก็บผักเก็บผักอย่างเดียวไม่รู้ยังมีใครติดตามอยู่หรือเปล่า <laughs> มันเก็บผักเก็บผัก เก็บผักขาย ชีวิตแม่ค้านะคะ ชีวิตแม่ค้าขายผักนะคะ โอ้ยการเดินไปส่งของนี่เป็นกิโลกิโลเลยค่ะเพราะว่า นี่ค่ะ ไปส่งของเป็นกิโลวันไหนที่ลุง ไปส่งวันที่ลุง ลุงไปทำงานนะคะ โอ้ใส่แน่นๆแบบนี้ดีเนาะ นี่ค่ะ ได้แล้ว1ถุงพริกแดง ใส่เต็มเยอะไปไหม ประมาณนี้แหละ นี่จัดเต็มนะคะแดงแดงสดๆเนี่ยพริกจินดาออกส้มๆนะคะ เขาไม่ได้แดง แดงมากเหมือนพริกขี้หนูนั่นเนาะ อันนั้นก็จะแดงเข้มหน่อย นี่ที่เก็บไว้นะคะ มีกี่ถุงละหลายถุงอยู่นะ1 2 3 4เพียบเลยเพียบเลยนี่ค่ะ อันนี้เป็นกะเพรา เราการลองทำแบบ แห้งใส่แบบทั้งใบไม่ต้องต้มอ่ะการทำหลายแบบ ลองดูนะว่าแบบไหนมันจะดีที่สุด แล้วก็เดี๋ยวเอามากะเพรานี่ ดันสวยมาอีกนะเดี๋ยวกันต้องตัดเสียดายเนาะแล้วก็เอามาเก็บแช่แข็งแบบนี้ไว้นั่นแหละ นะ เผื่อมีคนสนใจนะ โอเคค่ะเพื่อนคลิปนี้บ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ